วันนี้มาทบทวนผลงานบางส่วนที่ยังไม่เสร็จนะ ไอ้โน้นนะยังไม่เรียบร้อยนะยังไม่เรียบร้อยต้นไม้ยังไม่เรียบร้อยฝั่งโน้นก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับตอนนี้อันนี้ก็ยังวางพื้นไปก่อนตอนนี้เรามาสังเกตดูว่าจาก ตรงเนี้ย เข้ามาอยู่ลึกเข้าไปตรงนี้ลึกเข้าไปลึกเข้าไปจนถึงตรงนี้นะดูตรงนี้ปั๊บนี่แล้วก็ถอยห่างออกมาดูนะผมถอยออกมาดูผมถอยออกมาดูผมถอยออกมาดู มันมีข้อบกพร่อง ที่บกพร่องก็คือ ไอ้ตรงนี้ กับตรงนี้และตรงนี้มันเท่ากัน มันไม่บีบมันไม่นำมันไม่บีบไม่นำอันนี้ผมก็เลยมาแก้ไขแค่คนเขียนคนทำงานศิลปะมันมีถูกผิดแก้ไขได้นะผมกล้าแก้ไขกล้าก้าวข้าม กล้าเปลี่ยนแปลงนะเช่นเดียวกันนะผมจะลองดูนะลองปาดดูนี่สีเอาสีตัวนี้มานะเอาสีตัวนี้มาปาดตรงนี้ทีนึงมาปาดตรงนี้นะทับตรงนี้เลยนะขูดออกมาเนี่ยขูดมาผสมใหม่นะผสมใหม่อีกทีหนึ่งนะซึ่งบางทีให้มันเบรกสีลงไป นะเบรกสีลงไปอีกทีหนึ่ง นะเบรกสีลงไปไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะผิดพลาดนะคือกดสีลงไปอีกทีหนึ่ง นะกดสีลงไปเลย นะ เราอย่าไปแคร์มันนะฮะ ฉะนั้นบางทีนี่นะเนี่ย เราเอาสีตัวนี้ออกดิ สีน้ำตาลเฮ้ยมันต้องไม่ได้เว้ยมึงจะมาทาทำสีไปแข่งกับข้างหน้าไม่ได้นะเราต้องลดลงกลบเกลื่อน กบรัศมี ให้มันเห็นว่าเอ้ยไม่ได้ นะจะมาแข่งรัศมีความจุดเด่นนะ พอยจุดเด่นนะ ฉะนั้นลดลงไปนะ ลดลงไปเลย อย่าไปแคร์มัน นี่คือการกล้าหาญ ที่จะทำนะกล้าหาญที่ทำนะไม่ต้องสนใจนะครับ วางสีลงไป กดลงไปโลดนี่ นะ นี่อันเนี้ย ปาดพลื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 ดไปเลย นะออกไปเลยนะ เห็นไหมล่ะมันลดลงไปแล้ว นะลดลงไปแล้ว เห็นไหมล่ะดูไกลๆนิดนึงนะมันลดลงไปแล้วเห็นไหม มันจะไปสว่างตรงโน้นนะ ฉะนั้นอย่าไปแคร์มันอย่าไปแคร์เรื่องราวในอดีตนี่คืออดีตจะมาหลงว่าไม่ได้แต่ต้องไม่ได้สมบูรณ์แล้วเยอะไม่แน่นอนหรอกเปลี่ยนแปลงได้ นะเหมือนชีวิตคนต้องกล้าเปลี่ยน แค่รูปวาดเฉยๆมันจะวิเศษวิโสอะไรนักหนา เปลี่ยนมันเลย ซัดมันไปเลยนะไม่ต้องกลัว นี่คือการทำงานนะครับ การเขียน วางแผนการเขียนการดึงกระชาก สีสันต่างๆนะ ให้มันลดลงไป นะให้มันลดลงไป นะ มันจะทำให้ดูตรงโน้นมันดีขึ้นเลย ฉะนั้นอันนี้คือ การที่กล้าตัดสินใจ ว่าควรจะเป็นอย่างไรบ้าง นะนี่เห็นไหมล่ะลดลงไปแล้ว นะสวยงาม มืดจึ๊กลงไปฮะ ออกไปเดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งให้ลึกลงไปอีกนะฮะ ให้ลึกลงไปอีก อันนี้ก็เหมือนกันนี่ อันนี้ ก็เอาลงไปอีก นะให้มันเป็นน้ำตาลนิดนึง นะน้ำตาลนิดนึงอย่าไป กลัวมันนะ การกลัวคือ มันทำให้ตกต่ำนะครับ <laughs> เขาบอกว่าการกลัวนี่ทำให้ตกต่ำเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็มา ดูเลยว่าเฮ้ย เอาอะไรอีก ขูดออกมานะแล้วก็มากดตรงนี้หน่อยนึงล่องลึกตรงนี้ ให้มันล็อกล่องลึก ตรงนี้หน่อยนึง นะนี่ ออกมานิดนึง ให้มันเห็นว่าตรงนี้ฮะ เอาไม่พออีกใส่ลงไป เบอร์สีอีกพอสีนี่ มาดูสีผมนี่มาดูสี นะซื้อมาแล้วนี่ นี่อันนี้อีกอันนี้อีกนะแล้วข้างล่างอีกนู่น นะแล้วตรงนี้อีกนี่ เยอะแยะเลยตรงนี้ นะ มีประมาณนักนั่นก็พอได้ใช้หน่อยไม่ได้มากมายหรอกนะเพราะว่า เอาไว้เวลาฉุกเฉิน นะฮะฉุกเฉินเราก็จะได้ ใช้สีพวกนี้ไว้บ้าง นะฮะ ออกมาพับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะนิดหน่อย นะนิดหน่อยออกมา